การที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าทางผู้ตายนะครับอยู่ที่นาน้อยนะครับ ชื่อนางวันดี ปันอุ่น นะครับได้มา หาลูกสาวนะครับ แล้วก็หลาน ที่บ้านเช่าหลังนี้นะครับ ซึ่งลูกสาวและหลานนั้นนะครับ ก็อยู่กับสามีนะครับ สามีก็คือผู้ที่ก่อเหตุนะครับ ผู้ที่ก่อเหตุ เมื่อมาถึงก็คงจะ ทะเลาะวิวาทกันในเรื่องแย่ง หลานนะครับ แล้วก็ทะเลาะกับภรรยาจึงเป็นเหตุบันดาลโทสะหรือ เกิดการทะเลาะวิวาทนะครับ จึงทำให้ ผู้ที่ก่อเหตุนั้นนะครับ ได้ใช้อาวุธมีดแทง นางวันดีซึ่งเป็น แม่ของนะครับ แม่ของ ภรรยานั้นนะครับ ถึงแก่ความตายนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุนะครับ ก็มีทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจมาดูมาตรวจที่เกิดเหตุทราบว่า ผู้ต้องหานั้นได้ได้ ได้หลังจากเกิดเหตุแล้วก็ได้กลับไปไปที่บ้านนะครับ ของตนเอง นะครับ หลังจากนั้นก็ทาง ผู้ต้องหา นะครับ สำนึกนะครับ ก็เลยมามอบตัวกับ เจ้าที่ตำรวจนะครับ พร้อม อาวุธมีดนะครับ ที่ใช้ในการกระทำผิดนะครับ ซึ่งในในการสอบสวนเบื้องต้น ผู้ต้องหาให้การรับสภาพนะครับ ในขณะนี้ก็ควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรภูเพียงนะครับ สาเหตุในการ เกิดครั้งนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจเราก็ ดำเนินการตรวจสารเสพติดในร่างกายของตัวผู้ก่อเหตุนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอผล นะครับ แล้วก็ส่วน กรณีการการ การเกิดเหตุนะครับ กรณีการทะเลาะวิวาทนั้นก็น่าจะเป็นการทะเลาะวิวาทภายในภายในครอบครัวนะครับ ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจเราก็ ดำเนินการสอบสวน ผู้ต้องหานะครับ ผู้ต้องหายอมรับสภาพแล้วก็จะนำผู้ต้องหามาทำแผน ประกอบความสภาพในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ
ครับแล้วเบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตกี่ราย
เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บหนึ่งราย บาดเจ็บก็คือเป็น เป็นลูกของนาง นางวันดีนะครับที่
คนคนเจ็บกันเจ้าตีกันก็ปีแล้วก็นี่เขาก็มาแต่งอีน่ะเจ้า บ่ฮู้ว่าเจ้าแต่หนูหนูจะหนูบ่หันตอนแต่งบ่ฮู้ว่าแต่งตอน
แม่นหมดครับ นี่ควายยาเขาบอกมีมีหอยแคบ รวมทั้ง
คือคือที่ถามนี่เปิ้นว่าผิดกันอยู่ในบ้านก่อน
มุนกันน่าจะจุดเนี่ยครับ
แล้วก็ออกมาทะเลาะวิวาทกันนอก
นี่นี่ ผมว่านะจุดนี้น่าจะชัดเจนเหมือนกันนะเพราะว่า
อ๋อ
นี่คือเลือดเลยว่า ครับนี่นี่ชัดเจนแล้วครับ
เออเลือด
ครับไม่เลือดนะ นี่แม่นมดนะครับ
อืมโอ้ไปริมเลือดริมเลือดเลยมันอ่ะ
นี่นี่ ครับนี่ครับแม่นมดครับ
ส่วนส่วน ส่วน
ไม่ไม่คือ คนที่มาแทงเนี่ย
เป็นลูกเขยครับ
ลูกเขยเขาเขาอยู่ที่นี่หรือเขามาหา
เขาเขาเขาพักอยู่นี่ครับกับนี่ เป็นรอยมีจะมีรอยเลือดของคน ก็ไอผมให้กำลังกำลังตรวจอยู่
วันอุ่นนางวันดีตาย
ครับ
เจ็ดห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์หกถ้าจะมาตกปฏิวันนี้สัญญาณไม่ขาสองเบอร์
มีใครน่า
เออบ่ละแม่จะเอาดาไปย่ำลูก
แม่ปลาดาไม่ยำลูกมันมันเนี่ย
แม่บอกแล้วบ่ได้เปลี่ยนชื่อเรื่องไหนนี่สิ
ที่เขาออกมาแล้วก็
อีมาก่อนจะไปหากันนั้นมานี่แม่เพิ่นนะก็กินข้าวอีนี่จนบอกกินข้าวบ่กินเจ้าจะมาห้ามลูกสาวเจ้ามันถ่ายอยู่หันนะก้าแมลงนี่ยังมีอยู่หันเจ้าก็เลยว่าพอดีไปห้อง ถ้ามันลูกมันออกมาหาอย่างก็ถ้าจะเกิดขึ้นเหมือนกันนี่ลบอยู่ไหนมันก็ผัวเหีย
อืม
มึงบอกจะว่ามึงบอกกูมาฮับอันนี้กานอเจ้ากับบอกไปบ่ได้ไปเหตุการณ์บ่ได้อยู่ใกล้เจ้าอยู่ว่า ละออนมันนี่ไปไปอย่างของเขาอีนี่ก็ไม่
เขาเขาเขาวิ่งมาขอความช่วยเหลือกัน
เจ้า
อืม
เจ้าเจ้าเจมมาดังแตงเจ้า โอ้ เจ้าก็จะตายเลียดอันยามาเต็มบ้านเนี่ยอ่านเถอะตา
ผมว่าแม่เนี่ยผม
มีอย่างนอกการเลย
ไม่มีไม่มี
อ๋อเนี่ย
อ้างไปเนี่ย นะ ก็มีเท่านี้ครับ รับสารภาพ
ครับ
ฮะ
ตอนอยู่นาน้อยตอนกินเหล้า
แล้วไปเอายาจากไหน
ข้างบ้าน
ข้างบ้าน สาเหตุที่ ฆ่า
ไม่ได้ตั้งใจครับพี่
ฮะสาเหตุ
ไม่ได้ตั้งใจครับโดนต่อยก่อนครับ
ทะเลาะวิวาทกัน
ไม่ครับโดนต่อยก่อนครับ
กำลัง รออยู่ครับ
ไปเสพยามาไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้เสพนะ
ครับ
เอ่อ
น่าจะหายแล้วแปดวันครับตั้งแต่อยู่ตั้งแต่อยู่นาน้อยนะครับ
ฮะ น้าน้อย
ตั้งแต่ผมไปนาน้อยเมื่อเจ็ดแปดวันแล้วครับ
ไม่ได้เสพ
กำลังกำลังอยู่ ยังไม่
น่าจะไม่ขึ้นนะครับน่าจะเจ็ดแปดวันแล้วครับ
แต่ไม่ได้เสพ
ครับ
ฮะ
ตอนอยู่นาน้อยตอนกินเหล้า
แล้วไปเอายาจากไหน
ข้างบ้าน
ข้างบ้าน สาเหตุที่ ฆ่า
ไม่ได้ตั้งใจครับพี่
ฮะสาเหตุ
ไม่ได้ตั้งใจครับโดนต่อยก่อนครับ
ทะเลาะวิวาทกัน
ไม่ครับโดนต่อยก่อนครับ โดนลุมลุมปุ๊บก็คว้ามีดได้ผมก็ ก้มหน้าแล้วก็สวนนะครับ
คือเราอยู่กับภรรยาก่อนใช่ไหมแล้วก็ลูกอยู่ที่บ้านเช่าใช่ไหม
ครับ
แต่แล้วหลังจากนั้น แม่กับ น้องอ่ะน้องแฟน
พี่แฟนครับ
พี่แฟน ใช่ไหม มาตามหา
มาได้ยังไงผมก็ไม่รู้
เออมาก็เลยจะเอาลูกกับ ภรรยากลับ
ครับ
ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาท
ครับภรรยาไม่กลับครับ
เออ ก็เลยทะเลาะวิวาทแล้วก็ชกต่อยกัน
ครับ
เราคว้ามีดได้ เราก็เลยแทง ที่แม่
ไม่เห็นครับมันมืดแล้วผมก็ก้มหน้าเลยครับ
แทงไปกี่ กี่ครั้ง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แทงไปหลายครั้งอยู่มั้ง
ครับ
โอเคก็รับสภาพ
ครับ
นะว่ารับสภาพเรา แล้วก็ เราก็มอบตัวกับตำรวจ หลังจากที่เกิดเหตุแล้วหนีไปไหน
ไม่ได้หนีครับผมโทรหาพ่อว่าให้พ่อพามามอบตัวหน่อยครับ
อ๋อโอเคสำนึกผิด นะ
ไม่คิดจะหนีอยู่แล้วครับมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับ
เออ เออ ก็ยอมรับผิดนะครับ
ยอมรับครับ
ครับ ก็เสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าเกิดขึ้นนะ
ไม่น่าเลยครับ
มันย้อนไม่ได้ นะย้อนไปว่าไม่น่าถึงไม่น่าถึงขนาดที่เราจะไป ฆ่า แม่ภรรยาอย่างเงี้ย
ไม่คิดนะครับว่าจะฆ่าคน
แล้วก็ตัวตัวแม่ตัวภรรยาก็คงต้องโมโหเราด้วยใช่ไหม
ไม่ได้โมโหอะไรนะครับแต่โมโหที่เรียกแม่เขานี่แหละครับ
ฮะ ก็ใช่ตอนเนี้ย
น่าจะแตกสลายแล้วครับครอบครัว
เออ แล้วลูกลูกอายุเท่าไหร่เนี่ย
ขวบกว่าเองครับขวบเจ็ดเดือนเอง
ขวบกว่า เพิ่งเพิ่งขวบกว่า เราอายุยังน้อยเท่าไหร่
ผมสิบเก้าครับ
สิบเก้าปีแฟนอายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
สิบแปดเอง
วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดแฟนผมด้วยครับ
พรุ่งนี้มันเกิดแฟนอีก
สิบเก้าปีพรุ่งนี้
ครับโอเค ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ รับสารภาพ ตรวจสารเสพติดแล้วเดี๋ยวรอรอผล
ครับ
นะครับเราพรุ่งนี้ไปทำแผน นะ ไปทำแผนกี่โมง
ประมาณสิบโมง
ก็คงไม่มีใครไปวุ่นวายเนาะ นะมีไหมไม่มีเนาะ
ไม่น่าจะพ่อเลี้ยงนะครับ
ฮะ
พ่อเลี้ยงนะครับไม่น่าไม่ถูกขี้หน้ากันนานแล้ว
พ่อเลี้ยงคือ
พ่อพ่อพ่อเลี้ยงเอ้ยพ่อใหม่ของคนที่เสียนะครับ ที่เขา
อ๋อเขาจะมาด้วยไหม
เขาไล่ผมออกจากบ้านแล้วเขาควักมีดมาอะไรผมอ่ะแล้วผมก็พาลูกกับเมียผมหนีจากสันติสุขมาในเมือง
อ๋อเดี๋ยวก็ คือคือต้องทำแผน ความหมายคือสามารถทำแผนได้ไม่ถูก อ่าผู้ที่ โกรธแค้น นะครับ มาทำร้ายเรา
วันน่าจะมีอยู่นะ
มีไหม
ในบ้านเขาก็มีปืนอยู่นะ
เออ
ผมก็เห็นปืนอยู่ในบ้านเขาอยู่นะตอนที่ไปอยู่
บ้านใคร
บ้านนั่นนะครับคนที่เสียครับ
บ้าน
บ้านบ้านเป็นบ้านของพ่อเป็นบ้านของพ่อแฟนผมแต่ว่าแต่ว่าแม่ผมเอาแฟนใหม่ไปอยู่
บ้านแม่ อ๋อคงไม่มาหรอก เออ แม่เอาแฟนมาไปอยู่ มีปืนเดี๋ยวก็ ค้น ตรวจค้นเจอ เขากำลังเสียใจมั่ง
ครับ